สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง ฉันรวย ไปดูกันเลยค่ะ ตอนเดียวจบไปดูกันเลยค่ะ นี่คือคุณแม่ฟ้าใสและฟ้านิ่ม ฟ้านิ่มนั้นเธอนอนอยู่ในห้อง ฟ้านิ่ม โอ้โห ดูสินอนแลบลิ้นเชียวนะ คุณพ่อเนี่ยยังไม่กลับมาเลย วันนี้แม่จะพาไปเที่ยวนะคะ เอาไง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 ตายแล้วสงสัยฟ้านิ่มหิวนมแน่เลย ไปทำงานกันดีกว่า หยิบ หยิบอันนี้ มาต้ม ต้มเลย ต้มเสร็จแล้ว ฟ้านิ่ม แม่เอานมมาให้แล้วนะจ๊ะ ต้องไปโทรหาแล้ว เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย วันนี้ต้องพาลูกไปเที่ยวด้วย ฮัลโหล กลับมาด้วยนะ เฮ้อ อย่าลืมซื้อข้าวมาด้วยล่ะ ได้ครับ เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะกลับมาเนี่ย ไปรอหน้าบ้านดีกว่า คุณเร็วๆสิ ลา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  คุณผมมาแล้วครับ เป็นไงบ้างคะคุณ สบายดีครับ คุณคะฉันคิดถึงคุณมากเลยนะ ลูกนอนอยู่ข้างในนะ ครับ เดี๋ยว นั่งรอตรงนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ คุณต้องไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคครับ ไปอาบน้ำดีกว่า ช่วงนี้โควิดระบาด เดี๋ยวจะไม่สบายเอา อาบน้ำเสร็จแล้ว อุ๊ย คุณผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ นั่งได้เลย เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้ โอเคครับ เฮ้ยไปทำข้าวดีกว่า ลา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  ฉันทำอาหารเสร็จแล้วค่ะไหนล่ะ นี่ไงคะ โอ้ กินเลยดีกว่างำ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 ฉันไม่กินแล้วค่ะฉันกินมาแล้ว ผมไปแล้วนะ ค่ะ อืม กลับบ้านดีกว่า ค่ะ เสียงดังมาถึงนี่แล้วนะคุณเนี่ย ไปนั่งดูทีวีดีกว่า หรือจะ อ๋อใช่ใช่ใช่ บ้าวัดเด ฮกฮก เฮ้ยนอนดีกว่า โหกินแล้วไม่เก็บ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า วันพรุ่งนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงเล็กต่อเตะน่ะ ลูก ยืนเป็นแล้วนี่ โหน่ารักจังเลยนะคะเดี๋ยวไปนั่งรอแม่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน ไปไหนดีนะไปไหนดีนะ วันนี้ลูกน่าจะยังไม่หิวกินนมจุกเลย เอ้าหายไปไหนแล้วน่ะ เอ้าไป ไปหาเล่นทำไม กลับมานี่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่สาวจะมาบ้านนะ ดูพี่สาวดีๆด้วย แม่ไปแล้ว แม่จะนั่งตรงนี้แหละ พี่สาวคะพี่สาวอ้าวมาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดีจ้าน้ำใส พี่ฟ้าใสคะไหนล่ะคะน้องฟ้านิ่มหนูอยากเจอมากเลยค่ะนั่นไงจ้าดูสิ ฟ้านิ่มน่ารักจังเลย พี่ขออุ้มหน่อยอุ้ยให้อุ้มด้วยตัวนิ่มจังอะ เฮ้ยเราตัวนิ่มนะเราอะ ตัวนิ่มนะเราอะฮะ ตัวนิ่มนะเราอะฮะ เราอะตัวนิ่มนะเราอะฮะ น่ารักจังเลยค่ะพี่ฟ้าใส อยู่แล้วจ้า ไปเดินเล่นกันไหม นะ เอ๊ะสังเนี่ยสังนะอันนี้ก็จ้า น่ารักจังเลย เห็นไหม น่ารัก น่ารักเหมือนปุ๊กปิ๊กเลยนะ เจ้า ไปหาคุณแม่ซะและ พี่ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าพี่ว่า พี่มาแล้วอยู่ไหนเนี่ย ฮิ จับให้ได้สิ จับให้ได้สิ มาอยู่นี่ทำไมเล่า โห นี่ไง หนูอยากมีน้อง จ้า มัมมี่ แม่ขาหนูขอไปเที่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ได้จ้า และตอนนั้น อ้าย ฟานิมทำคุณแม่ทำไม คุณแม่ ไม่นะ ฟานิมออกมาก่อนเร็ว ไม่เป็นไรใช่ไหม คุณแม่ ไม่เป็นไรนะฟานิม เฮ้ย คุณพ่อใช่คุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่ออยู่ไหนเนี่ย นอนดิ้นด้วย แม่ล้มหัวแตก ฮะ จริงเหรอมา มาเร็วค่ะ ไหนไหนไหนตามมาหาพ่อ รอนะเจ้าบ่าวรอ วักวัก นี่ค่ะ ไหนไหนโอ้ยโอ้ย ตัวติดเสา คุณแม่นี่ก็จะสร้างเสาเยอะทำไมกันเนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่ เดี๋ยวพาไปหาหมอด่วนแล้ว รอพ่อแป๊บหนึ่งนะ ไม่เธอ อย่าเป็นอะไรนะ คุณหมอครับ มีอะไร แฟนผมลื่นล้ม เชิญเข้าข้างในได้เลย เฮ้ย คุณพยาบาล นี่ไงห้องนี้ห้องนี้ โอ้ย อย่าเป็นอะไร อย่าเป็นอะไรนะ คุณพยาบาลช่วยด้วยครับ ได้จ้ะ ฉันช่วยจ้ะพ่อหนุ่ม เนี่ยครับ แฟนผม นั่งรอดีกว่า หืม นะเสร็จ สมองของเธอโดนกระแทกตรงนี้นะจ๊ะ ตรงไหนครับ ตรงนี้จ้า ไม่นะเอ้ย เริ่มดีขึ้นแล้วนี่นะ มาเร็ว รถเข็น โอ้ย เป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัว ปวดหัวจังเลย โอ้ยกลับมาแล้วลูก เฮ้ย คุณแม่คะเนี่ย โอ้ย สมองเป็นยังไงบ้างเนี่ย อ๋อ หมอบอกว่าสมองกระทบกระเทือนนิดหน่อยนะลูก เดี๋ยวก็หายสักพักนะลูก อ๋อ จริงเหรอคะ สู้ๆนะคุณ ค่ะ โลกมาให้แม่กอดหน่อย เฮ้ย เป็นยังไงบ้างในป่านนี้ เราไปนอนต่อดีกว่า <laughs> มาเร็ว ค่ะแม่ โอ้ย คุณแม่ ฮะ คุณแม่ยืนได้แล้ว เย้ ดีใจจังเลย น้อง มาดูนี่สิ ไหนอะ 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 คุณแม่ยืนได้แล้ว จริงเหรอ มาเร็วคนเด็กน้อยของแม่ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่จริงๆด้วยอ่ะ วันนี้ใครอยากไปเที่ยว แม่จะพาไปเที่ยวสนามเด็กเล่นเอาไหม อยากไป อยากไป ขอบคุณค่ะ บายบาย ป้าทำหนูตกทำไม อุ๊ยอุ๊ยขอโทษลูกขอโทษโอ้ไม่ลองนะ ไม่ลองนะ อย่าบอกนะว่าอีกคน โอ้ย ไม่ไหวนั่นเนี่ย บายบาย สวัสดีครับ